เราคงเห็นช่วงนี้เสื้อแดงแปลงร่างนะครับไม่เอาแล้ว นะฮะเสื้อแดงเผา ทำลายเสื้อโวยวายตั้งแต่เรื่องของเกษตรกร นะครับ ชาวบ้านนะครับร้านค้าร้านตลาดแกนนำชุมชนตำบลหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ไปไม่รอดแล้วทุกคนไม่ไหว นะครับกับพฤติกรรมของการกระทำ นะครับของคนในตระกูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชายแดนเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเรื่องของการอาฆาตของรัฐบาลยังไม่จบแค่นั้นนะฮะตอนนี้จู่ๆก็สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่ มีการบุกจับบ่อนฝั่งน้ำเงินสิ่งที่ตามมาก็มีการขู่ผู้ว่านะครับว่าใครอยู่ฝั่งน้ำเงินจะดำเนินการจัดการ
นั่งลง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 นะนั่งลงนะนั่งลง นั่งลงนั่งลงเฉยๆนั่งนั่งลงไป
อยู่บนตู้ ติดได้เลย โอเคครับ
ทุกเรื่องที่
ตระกูลธุรกิจในตระกูลชินวัตรก็จะไม่ละเว้นใช่ไหมครับ
มีปัญหาผมเด็ดขาดที่จะทำพออันนี้จบนะครับ
อย่างเขากระโดงเนี่ยมันต้องทำให้เสร็จภายในครม.ชุดนี้ไหมครับเพราะว่าก็มีทั้งคมนาคมแล้วก็มหาดไทยที่อยู่ในมือของพรรคเพื่อไทยครับ
อะไรก็ตามที่ทำให้ดีขึ้นผมทำทั้งนั้น อะไรที่เป็นเรื่องค้างเก่าไม่มีทางออกวางไว้เฉยๆไม่มีใครตัดสินใจผมพร้อมตัดสินใจ
และอย่างคดีที่ดินเอาพายครับจะได้เห็นความกล้าหาญทางการเมืองของรัฐมนตรีมหาดไทยไหมครับจะแตะเรื่องนี้สะสางเรื่องนี้สักทีนะครับ
ทุกเรื่องคุณจะได้เห็นความเด็ดเดี่ยวของผมในการที่จะแก้ปัญหา
สักกี่เดือนนี่ครับให้ประเมินยังไงครับ3 เดือน6 เดือน
เพิ่งเข้าวันนี้นะเพิ่งเข้าทำงานวันนี้คุณให้ผมประเมินกันว่าจะประเมินกี่เดือนดูไปแล้วกันครับขอดูงาน
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับอย่างทั้งที่ดินเอาพายทั้งเขากระโดงเลย
อันนี้ท่านต้องเข้าใจว่าเวลาที่มันเกิดเรื่องมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องซีเรียสแล้วก็ไม่มีคนทำอย่างที่ผมทำเรื่องอุยกูร์เนี่ย10 ปีแล้วไม่มีคนทำนะครับแต่นี้เรื่องมันที่มันซีเรียสแบบนี้มีทั้งปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ต้องทำไปตามกระบวนการไม่ใช่การกลั่นแกล้งกันก็ต้องว่ากันตามถูกตามผิด ผมมาทำเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยผมก็ ไม่ใช่อยู่ๆผมเข้ามาทำผมก็ไปจัดการในหลายๆอย่างตรวจสอบไปเจอไปหลายๆเรื่องจนกระทั่งมั่นใจว่าโอเคผมก็เซ็นไปซึ่งขณะนั้นยังอยู่กลาโหมนะครับ จริงๆก็ต้องไปอยู่ที่ครม.ซึ่งมันมีการเปลี่ยนรัฐบาลพอดีเขาอาจจะต้องส่งกลับให้ทบทวนก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีใหม่ทบทวนแต่ผมได้ตัดสินใจแล้ว
แต่อย่างที่ดินคดีเอาพาย ที่ดินเอาพายนะครับจะถึงแม้ว่าจะเป็นตระกูลธุรกิจในตระกูลชินวัตรก็จะไม่ละเว้นใช่ไหมครับ
ทุกเรื่องที่ มีปัญหาผมเด็ดขาดที่จะทำพอ
วันนี้ต้องขอออกมาพูดบ้าง ฟังแล้วเกิดความไม่สบายใจ อยากจะเรียกว่ารัฐบาลอาฆาตแค้นหรือเปล่า วันนี้นายกรัฐมนตรีประเทศไทยยังชื่อนายกแพทองธารชินวัตรซึ่งท่านถูกพักไปเพียงเท่านั้น ผลการตัดสินยังไม่ได้ออกมา ท่านยังเป็นนายกอยู่นะครับ รัฐบาลโดยเฉพาะครม.ไปให้กำลังใจท่านนายกดีกว่า แล้วทำงานแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติ วันนี้มีปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นยาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตร ไม่ว่าการพนันออนไลน์ ปัญหาชาติข้างเคียง ยังมีอีกเยอะที่ท่านต้องแก้ ท่านต้องทำเพื่อให้ประชาชนยอมรับ ไม่ใช่มัวมาแต่กระแสฝ่ายค้าน ท่านจะมโนถึงว่าคนนู้นจะมาเป็นนายกคนนี้มาเป็นนายก ท่านครับ ถึงท่านนายกเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เกิดหรอกครับโดยส่วนตัว แต่อยากจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยยังมีท่านชัยเกษมพรรคร่วมรัฐบาล ยังมีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องขออนุญาตกราบขอโทษท่านอย่างสูงที่เอ่ยชื่อท่าน แล้วก็ท่านพีรพันธ์ แล้วก็ท่านจุรินทร์พรรคประชาธิปัตย์ถึงจะลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ความเป็นแคนดิเดตนายกยังคงอยู่ ท่านไม่ทำงานนะท่านมัวแต่กระแสคนนู้นคนนี้นะครับ ท่านกลับไปทำก็แก้ปัญหาเกษตรของเกษตรกรพรบข้าวทำไมไม่ออก คนอื่นเขาออกไม่ได้ท่านนายกไม่รับรองการเงิน ท่านครับไม่ใช่มีปัญหาทุเรียน ปรากฏเราให้ท่านนายกเรา ไป ขายทุเรียน สมองอึ่งหรือเปล่า คนคิดนะครับ ผมว่าวันนี้กลับไปทำงาน แล้วอย่ามาพูดเรื่องมโน พรรคภูมิใจไทยโดยท่านอนุทินชาญวีรกุล เรายืนยันอยู่แล้วว่าเราจะไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยท่านไปทำงานของท่านเถอะครับแล้วที่สำคัญ ท่านบอกว่าเราจะไม่ร่วมแก้รัฐธรรมนูญเรายืนหยัดชัดเจนครับว่าเราร่วมแก้ไขรัฐธรรมนูญแน่นอนแต่ยกเว้น ในหมวดหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ อำนาจอธิปไตยหมวดสองเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เราไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับท่านเข้าใจไหมครับเราพูดชัดเจนแล้วเราร่วมแต่อย่ามาออกข่าวสับสนกฎหมายนิรโทษกรรมพรรคภูมิใจไทยก็ยืนยันแล้วว่าเพื่อความปรองดองของประเทศชาติเราร่วมแก้ด้วยแต่ต้องยกเว้นพวกที่คดีมาตรา112อันนี้ชัดเจนในความเป็นภูมิใจไทยท่านครับผมเนี่ยไม่อยากจะพูดมากแต่กลับไปเถอะครับไม่ใช่ออกกฎหมายเรื่องกัญชามาพูดความสับสนกัญชานะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยมีความเห็นเหมือนกันในเรื่องให้เป็นทางการแพทย์แต่พรรคเพื่อไทยจะไม่ให้ประชาชนปลูกให้ปลูกจากนายทุนชุดใหญ่เท่านั้นแต่พรรคภูมิใจไทยเราเห็นว่าให้ชาวบ้านควรปลูกเพื่อมีรายได้อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเถอะครับท่านมีอำนาจหน้าที่ก็ทำไปแต่ขอให้เอาข้อมูลข้อเท็จจริงออกมาอย่าทำงานตามฝ่ายค้านกลับไปดูองค์ประชุมให้ครบนะครับในกรรมาธิการงบประมาณท่านไม่พูดบ้างล่ะครับภูมิใจไทยไม่เคยขัดขวางให้การสนับสนุนรัฐบาลในการพิจารณางบประมาณนะครับเราเป็นองค์ประชุมให้ตลอดทำงานร่วมกันตลอดประหนึ่งว่าเรายังอยู่ฝ่ายรัฐบาลนี่ความมีน้ำใจของภูมิใจไทยท่านเอามาคิดบ้างดิครับอย่ามัวแต่กระแสะไปดูองค์ประชุมของท่านให้เรียบร้อยเถอะครับเราไม่ขอนับองค์ประชุมครับแต่ถ้าฝ่ายค้านคนอื่นนับเราเองก็เห็นใจนะครับเราอยู่ในฝ่ายค้านเรียนด้วยความเคารพนะครับกลับไปทำงานเรามันเดี๋ยวก็ไม่หนีกันแล้วครับการเมืองมันไม่กี่คนแต่อย่ามาทำตัวเป็นศัตรูอาฆาตแค้นกันด้วยรักและ
ก็ถ้าจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ใช่ ต้องไปทำให้แทน โดยอัตโนมัติก็เป็นเรื่องของพรรคที่ต้องจัดการเมื่อท่านนายกอิงไม่สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ได้ใช่ไหมฮะมันจะต้องมีคนมาแทนนะผมไม่ได้อัตโนมัตินี่ว่าจะเป็นผม
อืม อืม
ใช่ไหมเขาก็ต้องไปดูสิว่าเราจะเอาใครล่ะ
อืม
นะเขาก็ต้องตั้งใครหรือถ้าเขาไม่ตั้งใครเขาตั้งผมแทนนะในช่วงนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาสามารถจะทำได้
อืมก็แสดงว่าอันเนี้ยก็คืออำนาจการตัดสินใจทุกอย่างก็คือขึ้นอยู่กับพรรค
ใช่
หมดเลย
ก็อยู่กับพรรคนั่นแหละฮะ
ค่ะแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างครั้งที่แล้วที่มาอาจารย์ก็บอกว่าพรรคก็ไม่ได้ติดต่อมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่ะหรือว่าในห้วงเวลาเนี้ยค่ะที่ผ่านมามีบ้างไหมคะหรือในวันเนี้ยค่ะ
ใช่ ไม่มีพรรคเขาก็ไม่ได้ไรเขาอาจจะมองคนอื่นก็ได้ว่าคนรักษาการแทนมาใครก็ได้
อืม
ถูกไหมฮะเขามองคนอื่น พูดกันรู้เรื่องกว่า
อืม
สั่งได้มากกว่า
อืม
ฮะเขาก็ใช้ไปใช่ไหม
ค่ะ เออ
เพราะอย่างผมเนี่ยนะก็อาจจะมองว่าประเภทที่ไม่ค่อยจะยอมฟังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช้ผม
เออ
ซึ่งผมก็นั่งยิ้มผมไม่ว่าอะไรหรอก
ค่ะ แม้ว่าสุขภาพร่างกายตอนนี้จะโอเคขึ้นแล้ว
ภาพร่างกายผมก็ปกติไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
ดีขึ้น
เออแต่ถามว่าอยากทำไหมอาจารย์
โอ้ อะไรก็แล้วแต่นะจริงๆแล้วที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะตั้งเราใช่ไหมเขาตั้งเราเพราะความจำเป็นเฉพาะครั้งเฉพาะคราวเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ไม่สนุกที่จะไปทำหรอกเพราะเราทำแล้วมันก็ไม่ต่อเนื่อง
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราทำไปไปแตะไปเขาก็อาจจะบอกว่าไอ้ที่ตั้งมาเนี่ยไม่ได้มุ่งหมายจะให้มาทำอย่างนี้นะ
อืม
อยากให้ไปทำอีกอย่างอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าไอ้ตั้งมามันตั้งไม่จริงอะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันให้ใช้พูดกันให้ชัดถ้าเขาเขียนตั้งอะไรมาจริงๆผมก็ต้องพูดกับคนที่ตั้งให้ชัดว่าตกลงคุณจะเอายังไงกันแน่
อืม อืม
คุณจะให้ผมมาแทนเลยหรือคุณจะใช้ผมเฉพาะทำพอทำไปแล้วไม่ถูกใจคุณก็กลับมาด่าผมอีกผมไม่เอาเรื่องอะไรล่ะ
หมายถึงถ้าได้ทำจริงๆเราก็ต้องมีอำนาจเต็มในการตัดสินใจของเราเอง
เราก็ต้องมีอำนาจใช่ฮะใช่ถูกต้องถูกต้อง
อืม ค่ะ
คือถ้าเขาจะเปลี่ยนหรือทำแทนไปเลยอะไรเนี่ยก็ต้องให้มันชัดอย่างนั้นใช่ไหมไม่ใช่ขยักขยักไว้พอบางเรื่องก็กลับไป
อืม
คุณคนเก่าทำพอบางเรื่องคนเก่าก็ไม่ทำให้ก็จะไม่ให้ผมทำอย่างเงี้ยมันคงไม่ถูกเรื่อง
คือถ้าเรามองว่า พรรคส้มสนับสนุนคุณอนุทินแน่นอน และอาจจะมีงูเห่าของเพื่อไทยได้ไปร่วมด้วย
ครับ
คุณทักษิณที่เป็นเซียนการเมืองก็น่าจะมองขาดแล้วก็มองทะลุคุณทักษิณเขาจะแก้เกมนี้ ยังไงอะครับ
ณตอนนี้ หนทางแก้เกมของผู้นำจิตวิญญาณเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่มีแล้วนะ ถ้าทางการทหารเขาประเมินกันเนี่ยถ้าการสู้รบ คือปลายทางคือว่าแพ้สงครามแน่ เพียงแต่ระหว่างทางเนี่ยที่ไปจบปลายทางเนี่ย ก็จะต้องไปเลือก แบบที่ท่านไทยกรพูดอะ ทางแคบหรือทางกว้าง จะไปจบที่ทางแคบหรือทางกว้าง จบทางแคบก็คือถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ จบทางกว้างก็หมายความว่าไปอยู่ข้างนอก ก็ไปอยู่แบบสบายๆกว้างตามเดิม เพราะในทางการทหารเนี่ยถ้าประเมินศักดิ์สงครามต่างๆเนี่ยนะครับอำนาจกำลังรบของท่านทักษิณเนี่ยถือว่าไม่เหลือแล้วถือแม้ว่าเหลือก็ไม่มีศักดิ์สงครามไม่มีศักยภาพที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับศัตรูกับข้าศึกได้แล้ว ก็เพียงแต่ต้องหาจังหวะประเภทว่าเขาเรียกว่า เข้าตีตั้งรับล่นถอยแต่อันนี้ไม่ใช่ล่นถอยนะเป็นถอยลูดอ่ะ
อืม
มัน
แล้ว
ไม่มีเหตุปัจจัยที่จะไปเอื้อ ให้ท่านจะแก้ไขได้ละเพียงแต่ตอนเนี้ยท่านต้องแบบเหมือนมีลีลาเนี่ยเพื่อสร้างให้พรรคของท่านมีความมั่นใจว่าท่านยังอยู่ท่านยังอยู่เท่านั้นละ แต่ระหว่างเนี้ยยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าเอ้ยแล้วจะไปต่อยังไง แต่เหมือนประวิงเวลาไว้อะให้เชื่อไว้ผู้นำยังอยู่ผู้นำยังอยู่ แต่ผู้นำในใจก็ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันใช่ครับผม
เพราะว่าตอนนี้คุณทักษิณเหมือนไม่มีไพ่อะไรในมือที่จะสู้กับสถานการณ์ตอนนี้ได้ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่สิเพราะตัวเองใช่ไหมนายกอิงก็ติดกับดักคดี ตัวเองก็ติดกับดักคดี2คดีแล้วน้ำหนักของแนวโน้มที่สังคมมองเนี่ยก็เชื่อว่าไอ้2คดีนั่นแหละคือมันไม่รอด อย่าว่าแต่สังคมไทยมองเลยสังคมต่างประเทศเนี่ยก็มอง ท่านฮุนเซนก็ยังมองเลย ผู้นำทั้งสหรัฐทั้งจีนก็มองว่าประเทศเนี้ยเฮ้ยไม่ต้องไปคุยกันมากหรอกประเทศไทยอ่ะเดี๋ยวมันเปลี่ยนนายกแล้วค่อยไปคุยกับนายกคนใหม่ใช่ครับผมครับ
ครับ คำถามสุดท้ายคุณอุ๊งอิ๊ง
ครับ
จะปิดจบที่ยังไงฮะ ทางกว้างทางแคบเหมือนกันเหมือนกับพ่อไหมฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่เขาตัดสินใจแต่เขารู้ว่าจุดจบเนี่ยคือพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 100% และไม่ใช่ ระยะเวลาที่ยาวนานนะ ในระยะเวลาอันใกล้แล้วจากนั้นก็ต้องไปคิดต่อเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องจริยธรรมเรื่องไม่ซื่อสัตย์ยังเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองอยู่แต่ต้องระวังว่าอาญาคดีอาญาที่ถูกฟ้องตามมาในปปช.กกต.ก็ตามแล้วก็บางรายก็ไปฟ้องตรงที่ตำรวจเนี่ยสุดท้ายเรื่องอาญาจะออกมาบรรจบอีกครั้งหนึ่ง ตรงนั้นแหละยิ่งจะเป็นอันตรายเพราะเป็นคดีอาญามันก็ต้องเข้าไปสู่เรือนจำถ้ามีการกระทำผิดจริงใช่ครับผมครับ
ครับ
ไม่จบแค่นั้นฮะจู่ๆรถของสิริโชคโสภา คนสนิทของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกเผา แล้วก็ตอนแรกคิดว่ารถเกิดติดขึ้นมาเองเกิดจากมีปัญหาไปไปมามามียาง5เส้นไปยัดอยู่ใต้ท้องรถ นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือสามารถทำการจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนว่าตกลงเนี่ย ใครเป็นผู้บงการ ใครเป็นผู้วางแผนแต่ที่แน่เป็นเรื่องความขัดแย้งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองแน่นอน ในขณะที่สุรนันท์เวชชาชีวะ นะครับก็ปรากฏว่า นะครับต้องปิด Facebook ไป หลังจากที่ออกมาวิจารณ์อย่างหนัก รัฐบาลของอิง นะครับหลังจากเคยดำรงตำแหน่ง นะครับเป็นเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี ในรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ชินวัตร นะครับนอกจากนี้ นะครับก็มีการกวาดล้างบ่อนการพนัน จนเป็นที่มาของ พรรคฝั่งน้ำเงินออกมาโวยวายชาดาโวยวายว่ามีการ ไล่ล่า นะมีการล้างแค้น นะฮะ เกิดขึ้น นะครับผู้ว่าก็โดนขู่ นะนอกจากนี้ยังจะมีการเล่นงานเรื่องของเขากระโดง นะของเนวิน กับทางฝั่งอนุทินด้วย เรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ ทราบว่ามีการประชุมกันของตระกูลตระกูลหนึ่ง มีการเตรียมทำโมเตรู นะครับขึ้นมา โดยให้วัดแห่งหนึ่งเป็นเจ้าภาพอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามใกล้ชิดกับอดีต นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนหนึ่ง นะครับมีการจ่ายเงินถึงวัดละ 100,000 บาท นะครับไปจำนวนหลายวัด นะครับเพื่อที่จะ ให้ดำเนินการ นะครับทำพิธีนะ เขาเรียกว่าสวดพิชัยสงคราม ให้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่จู่ๆก็เจอปัญหาขึ้นมานะครับแล้วก็ ดำเนินการจนถึงขณะนี้กำลังเล่นงานทั้งอนุทิน เนวิน นะครับและก็ยาว ไปถึงลุงด้วย นะครับเพราะเหตุการณ์ตอนนี้กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มอย่างเต็มที่ นะครับมาตรการต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี ในอดีตที่ผ่านมานะครับกำลังพ่นพิษ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา 144 นะครับที่ถูกวางไว้กำลังเป็นประเด็นสำคัญ นะครับขณะเดียวกันนะฮะเศรษฐา อุงอิง ทักษิณนะฮะก็จะโผล่ออกมาสปีด แสดงความคิดเห็น แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองถ้าให้สังเคราะห์แล้วผมว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ ยิ่งเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง การออกมาของอุงอิง เศรษฐาหรือว่าทักษิณก็แล้วแต่ นะครับเขาออกมายิ่งส่งผลทำให้เขาเองเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับแล้วก็ในทางกลับกันก็ทำให้ประชาชนได้หูตาสว่างมากขึ้น เราคงเห็นช่วงนี้เสื้อแดงแปลงร่างนะครับไม่เอาแล้ว นะฮะเสื้อแดงเผา ทำลายเสื้อโวยวายตั้งแต่เรื่องของเกษตรกร นะครับ ชาวบ้านนะครับร้านค้าร้านตลาดแกนนำชุมชนตำบลหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้ไปไม่รอดแล้วทุกคนไม่ไหว นะครับกับพฤติกรรมของการกระทำ นะครับของคนในตระกูลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของชายแดนเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศชาติแล้วบอกว่าจะมากินดีอยู่ดีมีกินมีใช้แต่ทุกอย่างกลับตาลปัตรตอนนี้ใกล้เข้าสู่การอวสานเข้ามาทุกที การอาฆาตมาตร้ายนะครับแล้วก็จะมีการดำเนินการ หรือเริ่มดำเนินการกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกำลังเกิดขึ้นแต่การเกิดขึ้นลักษณะดังกล่าวสุดท้ายโดนเอาคืนผู้ว่าราชการจังหวัด ใครเปลี่ยนสี จะไปเป็นสีแดงเอาให้สุด แล้วหยุดที่เดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ